สวัสดีเพื่อนๆ คือเก่าหั่นล่ะ มื้อนี้เฮาก็มาศึกษาพระสมเด็จพร้อมๆ กัน ศึกษาเนื้อหามวลสาร นี่คือพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่อกกระบอก นี่คือขยาย 1000X นี่คือในส่วนหน้าเอิกของเพิ่น เฮามาเบิ่งเนื้อหานำกัน ว่าเนื้อหามวลสารของพระสมเด็จจริงๆ เป็นได ภาพแคลไซต์ขึ้นเกาะทั่วองค์พระ เป็นคราบ เนื้อเพิ่นจะใส คือการทำปฏิกิริยาของผงหิน ผงดิน ผงหอย หลายปีมารวมกันแล้วก็ มันสิเกิดแคลเซียมขึ้นมาจั่งใด จุดขาว จุดขาวของเพิ่น จุดมวลสารแต่ละจุด เม็ดขาว ส่วนนี้มันมีเป็นเม็ดขาวซื่อ นี่คือเป็นเม็ดขาวของแคลไซต์ของหิน ที่ซอกมันหลายปีเด้ นี่คราบพวกแคลเซียม เป็นคราบเกาะ ในส่วนที่มันดอก ส่วนขององค์พระ มาเบิ่งฐานเพิ่น มาเบิ่งหน้าเอิก มาเบิ่งหน้าเอิกบาดนี้ นี่คือหน้าเอิกของเพิ่น ดูเนื้อหน้าเอิกมันจะใสงาม เราจะขยายให้เบิ่ง ขยายไว้เลย เอาบักงามเลย เพื่อความเห็นชัดเจนขององค์พระ เบิ่งคราบ เบิ่งการก่อตัวของก้อนเมฆอยู่ในองค์พระนี่ คันมันก้อนใหญ่นี่ อันขาวๆ นี่ คลื่นขาวๆ คือปุยฝ้ายนี่ ขยายออกมา แสดงว่าพระองค์นั้นเพิ่นสิอายุดน เป็น 150 ปีขึ้น เบิ่งก้อนขาวๆ มันสิเป็นก้อนใหญ่ ถ้าเป็นก้อนน้อยๆ จั่งซี้ เป็นเม็ดจั่งซี้ ยังบ่ทันได้ใหญ่แบบนี้ แสดงว่าพระยังบ่ทันมีอายุ นี่คือเอิ้นว่าพระมีอายุ ถ่านไฟดำ เนื้อหา ดูเนื้อหาสวยงาม เนี่ยก็มาเบิ่งเศียรเพิ่นว่าเนี่ย เบิ่งพระเกศเพิ่น มาเบิ่งก้อน เขาเอิ้นเม็ดพระธาตุใหญ่ มันมีเม็ดใหญ่เม็ดน้อยดอก นี่ก็ดินกำแพง ดินกำแพงยังมีเห็นชัดเจนนี่ ดินกำแพง นี่ก็เป็น อันนี้ก็เป็นเม็ดพระธาตุว่าตัว เบิ่งคลื่นปุยฝ้ายในเศียรเพิ่น สีขาวๆ ใสๆ นี่ มันจะก้อนใหญ่ หม่องใดเหลียวเห็นจะก้อนใหญ่ คือว่าเพิ่นมีอายุหลายแล้ว คือเนื้อหาสาระของพระสมเด็จจริงๆ เนี่ย จะเป็นจั่งซี้ แต่ว่าพระสมเด็จเพิ่นก็มีหลายเนื้อหา มีหลายสีหลายวรรณะ บ่แม่นมีแต่เนื้อเดียว เป็น 30,000 กว่าพิมพ์ หรือแม่น 40,000 พิมพ์พู้นบุ เฮาก็ศึกษา ศึกษาด้วยตัวเอง นี่ยังมีเม็ดพระธาตุอยู่ ของในเศียร คราบแคลไซต์ ช่วงนี้คราบแคลไซต์นี่คือคราบเกาะมันหลายปี มันหลายปี วันนี้สิพาเพื่อนๆ มาเบิ่งด้านหลัง <coughs> ด้านหลังก็ต้องเบิ่งหม่อง นี่แหละด้านหลัง มาเบิ่งด้านหลังนำกัน มีเม็ดพระกำแพงอยู่ เม็ดเทา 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 นี่เป็นเม็ด มันสิมีจุดเด่นอยู่เพื่อนๆ มันมีจุดตายอยู่ บ่คันบอกจุดตายดอก บ่แม่นว่าเนื้อครูบาอาจารย์สร้าง เกจิสร้างก็หลายอยู่ แต่ว่ามันมีจุดตายของวัดระฆัง สมเด็จวัดระฆัง สีดำมีครบหมด คันเป็นก้อนใหญ่แล้วจั่งซี้ จั่งซี้ อายุเพิ่นโดนแล้ว คันเป็นน้อยๆ จั่งซี้จั่งบ่โดน อันนี้แสดงว่ามันขึ้นมาใหม่ซ้ำอีก มันสิเป็นก้อน คือก้อนเมฆ นี่คือส่วนหนึ่งในการสังเกต เพื่อเฮาขยายเพื่อหยัง นี่ เบิ่งก้อนเมฆ คันพระโดนมีอายุก้อนเมฆ มันจะก่อก้อนใหญ่ คันมีก้อนใหญ่เต็มองค์พระพู้นแหล้ว จั่งสิกลายมาเป็นไอ้หินปูนเด้บัดนี้ คันอยู่โดนไปพระจะเป็นหินปูน ซุมก้อนเมฆ นี่คือส่วนหนึ่งในด้านหลัง ส่วนที่เฮามองเห็นชัดเจนที่บ่ถืก เบิ่งทั่วๆ ไป นี่กำลังก่อขึ้นเป็นฝ้ายเป็นฝ้าย นี่คือมันโดนแล้ว มันโดนแล้ว จนเต็มองค์แล้ว ก้อนเมฆ นี่ก็เป็นการศึกษาไปพร้อมๆ กันกับเพื่อนๆ เบิ่งเนื้อหาสาระ ดินกำแพง ยังเห็นอยู่ดินกำแพง สี ถ่านไฟดำ สี เราจะพาเพื่อนๆ ขยับหาในศูนย์อีกจักหน่อยหนึ่ง เพื่อนั่น เม็ดพระธาตุนี่จะใส ใสงามตั๊ว เม็ดพระธาตุกับเม็ดเทานี่มันบ่คือกันเด้ คนละเม็ดเด้ คนเข้าใจไปซื่อเด้ มวลสารเพิ่น เนื้อหาสาระมันจนดูสวยงาม นี่จะเขายังมันว่าพระสมเด็จ เบิ่งบัด ศึกษาไปพร้อมๆ กัน มื้อนี้เอา อากาศมันร้อนเลยเอา 1000X มาให้เพื่อนๆ ขยายให้เพื่อนๆ ได้ศึกษา สำหรับคลิปนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่ง ศึกษาพระสมเด็จ ศึกษาพระสมเด็จ ศึกษาไปพร้อมๆ กัน อันนี้ก็ ศึกษาเนื้อหาพระสมเด็จ นี่แหละพระสมเด็จองค์เมื่อกี้นี่ องค์ที่ขยาย เนื้อหาสาระงาม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆ ติดตามรับชมคลิปหน้า อากาศร้อนก็เลยเอาเพิ่นออกมาจากบ่อนอับบ่อนนั่นให้เพิ่นมาถืกอากาศจักหน่อย พิมพ์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่ พระประธานอกกระบอก สำหรับคลิปนี้ก็จบส่ำนี้ละ